เตรียมใจให้พร้อมสำหรับการผจญภัยสุดน่าตื่นเต้นในจักรวาล Vampire Survivors เพราะทีมพัฒนา Poncle ประกาศเซอร์ไพรส์ใหญ่กับ Vampire Crawlers Spin-off ใหม่ที่กำลังจะพลิกโฉมประสบการณ์การเล่นเกมแบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิง แต่ก่อนอื่นลองนึกภาพดูสิว่าถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงของ Vampire Survivors คุณคงอยากรู้ว่าเกมใหม่นี้จะนำเสนออะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่เคยคุ้นชินบอกเลยว่าเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความน่าสนใจและอาจทำให้คุณสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะดีหรือไม่ดีสำหรับแฟนเกมดั้งเดิม แต่มาดูกันให้ละเอียดยิบเลย Vampire Crawlers คือ spin-off รูปแบบ Roguelike Deck-building Dungeon Crawler ที่ทีม Poncle เตรียมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการผู้เล่นจะได้เลือกตัวละครจากจักรวาล Vampire Survivors ที่เราคุ้นเคยกันดี โดยแต่ละตัวจะมาพร้อมกับความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่ทำให้การเล่นแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการสำรวจดันเจี้ยนทั้งในร่มและกลางแจ้งสังหารมอนสเตอร์และเก็บไอเทมต่างๆ แต่ที่นี่คือจุดที่พลิกผันใหญ่แทนที่จะต่อสู้แบบเรียลไทม์ดั่งเกมต้นฉบับการต่อสู้ทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นการเล่นการ์ดแบบโกลาหลเต็มรูปแบบผู้เล่นสา มารถปรับแต่งการ์ดเหล่านี้เพื่อสร้างกลยุทธ์เฉพาะตัวทำให้เกมมีความลึกและยืดหยุ่นสูงมากขึ้นสำหรับผู้ที่ยังไม่ชินกับระบบ Deck-building ลองนึกภาพง่ายๆว่ามันคล้ายกับการเล่นเกมการ์ดโป๊กเกอร์แต่ผสมกับการผจญภัยในดันเจี้ยน คุณต้องเลือกการ์ดที่เหมาะสมเพื่อเอาชนะมอนสเตอร์ในแต่ละรอบซึ่งช่วยให้แม้ผู้เล่นใหม่ก็สามารถสนุกได้โดยไม่รู้สึกซับซ้อนเกินไป Luca Galante ผู้ก่อตั้ง Poncle เปิดเผยว่าเกมนี้อยู่ในกระบวนการพัฒนามาแล้วเกือบ สี่ ปีเต็ม และได้รับแรงบันดาลใจจาก JRPG CRPG รวมถึงเกมการ์ดคลาสสิกอย่าง Solitaire ระบบการปรับแต่งการ์ดถูกออกแบบมาให้ทั้งมือใหม่ และผู้ที่ชอบเจาะลึกเนื้อหาสามารถเพลิดเพลินได้ตามระดับความสนใจของตัวเองตัวอย่างเช่นมือใหม่อาจเริ่มด้วยการ์ดพื้นฐานเพื่อเรียนรู้กลยุทธ์ง่ายๆในขณะที่ผู้เล่นขั้นสูงสามารถทดลองรวมการ์ดเพื่อสร้างคอมโบพิเศษที่ยากจะคาดเดาได้ซึ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับเกมอย่างมาก แม้ว่า Vampire Crawlers จะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างจาก Vampire Survivors อย่างสิ้นเชิง แต่แฟนเกมก็ยังจะพบกับระบบพัฒนาอาวุธที่คุ้นเคยและเพลงประกอบจากเกมต้นฉบับอยู่ดีการผสมผสานนี้ช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกเชื่อมโยงกับจักรวาลเดิมแม้รูปแบบเกมจะเปลี่ยนไปเป็น Deck-building ก็ตาม แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกมเป็นมากกว่าแค่ spin-off มันกลายเป็นการทดลองที่น่าสนใจว่าแฟนเกมจะยอมรับการเล่นที่ช้าลงและเน้นกลยุทธ์มากขึ้นหรือไม่บางคนอาจบ่นว่าการต่อสู้แบบเรียลไทม์ของต้นฉบับนั้นสนุก ว่าเพราะมันเร้าใจและด่วนกระชั้นแต่ในทางกลับกันผู้ที่ชอบเกมการ์ดอาจเห็นว่า Vampire Crawlers เปิดโอกาสใหม่ในการคิดเชิงกลยุทธ์มากขึ้นซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียงใหญ่ในหมู่แฟนเกมเลยทีเดียว และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด Poncle ยืนยันว่า Vampire Crawlers อาจเป็น spin-off เกมแรกของจักรวาล Vampire Survivors แต่บริษัทมีแผนพัฒนา spin-off เพิ่มเติมอีกหลายโครงการในอนาคตเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการผจญภัยแบบ roguelike และ Deck-building ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายจักรวาลที่เราแทบไม่คาดฝันเลย เกมนี้จะเปิดตัวบนแพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึง PlayStation ห้า PlayStation สี่ Xbox Series X S Nintendo Switch และ พี ซี ผ่าน Steam และ Epic Games Store นอกจากนี้ผู้สมัคร Xbox Game Pass Premium และ Ultimate ยังสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันแรกของการเปิดตัวเลยด้วย ซึ่งทำให้เกมเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับแฟนเกมจำนวนมาก ตอนนี้คุณคิดว่าการเปลี่ยนจากเกมต่อสู้เรียลไทม์เป็น Deck-building จะเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนของ Vampire Crawlers มันจะรักษาความน่าสนใจของจักรวาล Vampire Survivors ไว้ได้หรือไม่ หรือบางทีมันอาจเป็นการเปิดประตูสู่อนาคตที่สดใหม่สำหรับซีรีส์นี้เลยก็ได้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้